สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลสุรินทร์ครับ ผมมาเห็นที่พัก สวยนะครับ โรงแรมนี้ชื่อโรงแรมสลีปโฮเทลครับคุณผู้ชม ใจกลางเมืองสุรินทร์ครับ อยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาล สุรินทร์ด้วย นอกจากบริเวณแถวนี้จะมีที่พัก หรูๆนะครับ อย่างโรงแรมสลีปนะครับ อย่างร้าน กาแฟชื่อร้านบิ๊กชิสนะครับ ก็เนี่ยครับตรงนี้ต้มเนี่ยตรงข้างๆตรงเนี้ยยังมีร้านอาหารเป็นร้านข้าวต้มนะครับ ที่ขึ้นชื่อของชาวสุรินทร์นะครับ ชื่อว่าร้านข้าวต้มศรีเจริญนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกิน ข้าวต้มศรีเจริญกันนะครับคุณผู้ชมเนี่ย บรรยากาศดีๆข้างโรงแรมสลีปนะครับ มีอาหารเมนูไหนบ้าง เดี๋ยว ไป ชมกันใน อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ขอข้ามถนนก่อนนะครับ หน้าโรงพยาบาลรถเยอะเยอะครับ ไปกันเด้อไปกันเด้อ อืม นี่ นี่ชื่อร้าน <coughs> ข้าวต้มศรีเจริญครับ เราจะไปตรงนี้แหละ